โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผม วันนี้มารีวิวเจ้าตัว ดับเบิลยู อี นะครับ Glock สามสี่ทับ A นะครับ เป็นตัวสีเงินนะครับ ซึ่งตัวนี้เพิ่งจะเปิดตัวได้ไม่นานมั้ง น่าจะประมาณ สาม สองหรือสามเดือนไม่แน่ใจนะครับ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์นะครับผมแล้วเป็นสีเงินนะก็มีรอยถลอกข้างนอกนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะฮะแต่ไม่ได้เยอะมาก ข้างในก็ยังใหม่ดีอยู่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้อัพแบริ่งนะครับ ราคา สามพันสามร้อย บาทนะครับ อัพแบริ่งก็เพิ่มอีกสามร้อยทำไมตัวนี้ผมยังไม่อัพแบริ่งครับ ใช่ครับแบริ่งยังไม่มา <laughs> นะครับถ้าจะถ้าใครจะอัพนะครับก็เพิ่มอีกสามร้อยนะครับผมก็ตอนนี้ผมเปิดราคาที่ สามพันสามร้อย ก่อนนะครับผมนะ พร้อมเล่น พร้อมเล่นก็ สามพันหกร้อย นะครับถ้าอัพแบริ่งก็ สามพันเก้าร้อย นะครับแล้วแต่เลยนะ ตัวนี้มันมือหนึ่งประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันหกร้อย แล้วแต่ร้านขาย นะครับตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับ แต่แค่เป็นโมเดลใหม่ของก๊อกแค่นั้นเอง นะครับผมแต่สไลด์สีเงินนะ โอเคมาเปิดกล่องกันนะครับ เปิดกล่องมีตัวปืนกับแมกกาซีนนะครับสองอย่างเท่านั้นนะครับผม <coughs> อ่ะมาดูกันนะครับ สภาพภายนอกนะครับผมอ่ะตัวนี้ยิงลายว่า สามสี่ นะครับ Tactical เก้าคูณสิบเก้า อันนี้ก็ ดับเบิลยู อี นะครับ ฝั่งนี้ก็ ดับเบิลยู อี นะครับ ดับเบิลยู อี เป็นรหัสของเจ้าตัวปืนนี้นะครับผม ก็สภาพข้างนอกนะครับ เนี่ยรอยนิดเดียวเองยิงน้อยนะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยมีรอยขูดนิดนึงนะ น่าจะน่าจะโดนอะไรสักอย่างของจากจากเจ้าของเก่านะครับ น่าจะเก็บไม่ดี เป็นรอยบุบของ body นะครับ เป็นรอยบุบนะ นะครับเป็นรอยบุบเฉยๆนะครับผมไม่ได้แตกไม่ได้หักไม่ได้ร้าวไม่ได้อะไรนะครับ ผมเช็คหมดแล้วนะครับผมแค่มีรอยบุบนิดหน่อยนะครับเป็นรอยขูดนะครับ นิดนึงนะครับผมนะส่วนหน้าหลังธรรมดาครับแต้มสีนะฮะ อ่าฝั่งนี้ก็สกรีนว่า Made in Taiwan ดับเบิลยู อี Tactical นะครับ Gas Blowback System ดับเบิลยู อี นะครับอ่าตรงนี้มี safe นะครับ อย่าลืมนะครับ ขอพูดสักหน่อยจริงๆเคยพูดไปนานแล้วเผื่อท่านใดเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็คือนะครับ Glock ดับเบิลยู อี Bell Army นะครับอ่าแล้วก็ เฮ้ยมารุอิมารุอิไม่มีนะครับ ลืมลืมขออภัย ก็จะมี ดับเบิลยู อี Bell Army นะครับ แล้วก็ อี เอ็น ซี อ่าจะมี safe ตรงนี้นะครับ ท่านใดซื้อมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ แล้วมีตัวเนี้ยมันดัน safe อยู่นะครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บอ่ะมันต้องขึ้นสไลด์ก่อนถึงจะ safe ได้นะครับ อ่ะถ้ามัน safe อยู่อย่างเงี้ย มันจะลั่นไกไม่ได้นะครับ คือซื้อแล้วรบกวนพลิกดูหน่อยนะครับ เพราะว่าบางที แต่ถ้าเป็นผมมาผมไม่ safe หรอก เพราะว่ามันสุดท้ายแล้วสุดท้ายท่านก็ไม่ได้ใช้นะครับ แต่ส่วนใหญ่บางทีมือหนึ่งอ่ะจะเจอนะครับ เพราะบางทีมาจากโรงงานมัน safe มาตั้งแต่โรงงานนะครับ เพราะเขาประกอบมาบางร้านเขาก็ไม่ได้ test ก่อนส่ง หรืออาจจะ test และอาจจะ safe ไว้ก็ได้นะครับ เป็นไปได้หมดนะครับ เป็นไปได้นะครับผมดังนี้ก็คือเช็คก่อนนะ ถ้าปืนยิงไม่ได้นะครับหงายท้องดูก่อน เพราะมีหลายคน เจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วบอกว่าปืนยิงไม่ได้ครับอ่าร้านมือหนึ่งนะของผมไม่เคย safe อ่ะปล่อยมันไว้งั้นเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตหาอะไรดันนิดนึงโคตรแข็งเลย โอเคมาได้แล้วนะครับ อืมแข็งเหลือเกินนะครับผมอ่ะมาดูข้างในกัน มา โอ้โห ปึ๊บอ่าด้านในเนี่ยผมถอดล้างไปแล้วนะครับเนื่องจากจะอัพแบริ่งและรื้อดูเอ้าแบริ่งหมดนะครับ ลืมนะครับลืมว่าหมดตั้งแต่ประมาณสักสองวันแล้วแหละทำงานคนเดียวก็เงี้ยครับบางทีก็เบลอๆกันบ้างนะครับอะไรหมดก็ไม่รู้นะฮะ โอ้ยตายตายชีวิตนะฮะทำคนเดียวทุกอย่าง <laughs> ก็สนุกดีครับแต่งานจะช้านิดนึงแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะเอาออกก่อนครับเช็คให้ดูข้างในนะ เอ้ยไม่รู้มีใครถอดให้ดูขนาดนี้เปล่าไม่รู้ผมก็ถอดให้ดูมาขนาดนี้แหละเอา นะมันเด็กนะ เพราะว่าจะมีลูกค้าหลายๆท่าน จะมีคนดูหลายๆคนแล้วกันที่ชอบดูนะครับเวลาผมถอดพวกปืนแก๊สเอาจริงๆมันถอดง่ายนะแต่ถ้าถ้าให้ผมไปถอดไฟฟ้าคลิปมันน่าจะเกือบชั่วโมงครับผมเลยไม่ถอดนะมันมันจะนานไปนะครับไอตอนถอดอะไม่ยากครับไอตอนประกอบเนี่ยจะใช้เวลานะ อ่ะฉีดซิลิโคนล้างนิดนึงนะครับผมล้างแค่ชุดล่างครับชุดบนยังไม่ได้ล้างครับเพราะว่า จะเปลี่ยนแบริ่งแล้วลืมมาจ้าเอนะครับ <laughs> แล้วว่าจ้าเอนะครับไปเปิดเก๊ะดูอะไรเอ้าหมดทั้งนั้นนะครับอุตส่าห์ล้างรอแล้วเรียบร้อย นะฮะ สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อัพนะครับเพราะว่าลืมไปว่าอะไรหมดนะครับ เออแล้วผมขอพูดอย่างในคลิปนี้นะครับก็คือสำหรับท่านใดเนี่ยที่เล่นก๊อก ดับเบิลยู อี Bell Army นะครับแล้วก็ อี เอ็น ซี เนี่ย <coughs> ส่วนใหญ่ถ้าซื้อมือสองจะเจอนะครับก็คือไอ้ปีกตรงเนี้ยหัก คือผมบอกก่อนว่า หักอ่ะเป็นเรื่องปกตินะครับมันก็ยังยิงได้นะบอกไว้ก่อนนะครับแต่ให้ดูตำหนิตรงนี้ก็คือนะครับอย่าให้ไอ้ติ่งตรงเนี้ยหักซึ่ง ดับเบิลยู อี มีหักแต่ไม่บ่อยนะครับ ดับเบิลยู อี มีหักแต่ไม่บ่อยจะเจอกับพวกเบลอะเบลกับ อ่าเบลกับอาร์มี่อาร์มี่ก็ไม่หักไม่บ่อยเหมือนกันไม่ค่อยเจอจะเจอกับเบลกับ อี เอ็น ซี อ่า อี เอ็น ซี เจอบ้างแต่เบลเจอบ่อยนะครับก็คือให้สังเกตติ่งตรงเนี้ยถ้าติ่งตรงเนี้ยหักก็คือต้องเปลี่ยนเรือน hop ทั้งเรือนหรือถ้าแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับผมมีวิธีของผมสร้างขาเหล็กให้มันเลยนะครับจบไม่ต้องหักมันต่อไปนะฮะผมสร้างขาเหล็กให้มันไปเลยนะครับจบๆนะ จะได้ไม่ต้องหักกัน <laughs> นะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเรือน hop ถ้าตรงเนี้ยขาตรงเนี้ยไม่หักก็สามารถที่จะเกาะไอ้ตัวเนี้ยอยู่ได้ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเอาจริงนะผมว่า มันให้มาแค่ให้เหมือนปืนจริงเฉยๆนะครับมันไปช่วยบังคับไอ้ตัวนี้คือเวลามันเข้าล็อกเนี่ยมันจะเกี่ยวไอ้ตัวนี้นะครับเกี่ยวกับตัวนี้ซึ่งถามว่ามันหักมันจะเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรครับมันก็ยิงได้เพราะสุดท้ายแล้วเรือน hop เนี่ยมันก็เข้าไปเกี่ยวใต้นี้อีกทีอยู่ดีนะครับมันก็ไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนะขอแค่ไอ้ติ่งเนี้ยอย่าหัก พอนะครับเออนะไอ้จุดเนี้ยจุดเดียวเลยเพราะหลายคนน่ะผมว่าซื้อมือสองจากในกลุ่มหรือว่าซื้อมือสองจากร้านผมถ้าแบบ ผ่านศึกเยอะๆจะเจอนะครับแต่ผมซีเรียสไหมไม่อย่างที่บอกไม่ต้องไปซีเรียสหรอกครับว่ามันจะมีปัญหาบอกตรงนี้เลยว่ามันไม่มีปัญหานะ นะครับแค่ตรงนี้หักไม่มีปัญหาเลยมันยิงได้ยาวๆขอแค่อย่าให้ตรงนี้มันหักก็พอไอ้ติ่งเล็กๆเรือน hop เนี่ยเพราะมันใช้ล็อกตัวนี้ นะครับไม่ให้มันหลุดออกจากเรือนเอ้ยไม่ให้มันหลุดจากท่อนอกนะครับเวลาใส่ปืนปุ๊บมันจะกดของมันอยู่พอดีเวลายิงเวลามันขยับมันจะให้ตัวมันแบบนี้นะครับซึ่งปกตินะ อ่ะนะครับ เผื่อท่านใดไปเจอมือสองที่อื่นนะครับแล้วเจอว่าหักก็ไม่มีปัญหาแต่ขออย่าให้ติ่งกด hop หักนะครับ แค่นั้นเองนะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยหักหรอก ดับเบิลยู อี เจอน้อยครับแต่เจอหนักๆก็เบลกับ เจอเยอะสุดก็เบลครับเจอรองลงมาก็อาร์มี่ ดับเบิลยู อี ก็มีบ้างนะครับแต่ว่าผมว่ายังเป็นส่วนน้อยอยู่ นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่เปลี่ยนให้ลูกค้าสร้างขาเหล็กไปเลย นะครับผม เอาจริงเรือน hop ใหม่มันก็ไม่ได้แพงนะสองร้อยห้าสิบหรือสามร้อยห้าสิบเนี่ยผมจำราคาไม่ได้นะครับแต่ผม แต่โอกาสที่มันจะกลับมาหักอีกมันได้ไงนะครับผมเลยเลือกที่จะโอเคสร้างขาเหล็กให้ไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องหัก จบนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็กลับมาหักอีกต่อให้เปลี่ยนสองร้อยแต่มันอยู่ได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวมันก็หักผมสร้างขาเหล็กไปเลย จบๆนะครับ เอาจริงนะบีบีกันงานสร้างอ่ะมันนะครับแต่แต่ใช้เวลาเหมือนกันนะ ใช้เวลาครับงานสร้างงานฝีมือ ไอ้แรกๆอ่ะตอนที่ผมทำแรกๆเฮ้ยผมก็เปลี่ยนเนี่ยไม่ใช่รับซื้อนะตอนซ่อมแรกๆครับผมก็เปลี่ยนให้ลูกค้าไปมาเอ๊ะมันเจอบ่อยเกินไปเราทำไงดีให้มัน ใช้ได้ยาวๆนะครับทุกวันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะมีอยู่คนหนึ่งที่ผมจำได้ก็ ก็เป็นลูกค้าใช้คำว่าประจำแล้วกันมาร้านผมครับชอบไม่ได้มาซื้อนะเอาตัวนู้นมาซ่อมมาตัวนี้มาซ่อมคือเขามีปืนเยอะนะครับและส่วนใหญ่ที่เจอคือเขาจะเก็บกล็อกซะส่วนใหญ่เพราะว่าเขาชอบโมเดลนะครับแล้วเขาก็ยิงเล่นและส่วนใหญ่เนี่ยก็ไอตัวเนี้ยหักนะครับเพราะว่า ไม่รู้ทำไมมันถึงหักนะแต่ผมว่ามันก็ทนอยู่นะถ้าเป็นของ ดับเบิลยู อี อ่ะเจอผมบอกแต่เบลอ่ะเจอบ่อย ก็คือ ไม่รู้ทำไมมันถึงหักซึ่งเอาจริงมันก็ไม่น่าหักแต่ผมว่าพอเข้าใจได้ตรงนี้ว่ามันอาจจะรับแรงกระแทกจากด้านหน้าลงมาปุ๊บมันก็กระแทกไอ้ตัวนี้นะครับแล้วถึงเวลามันเราสไลด์ถอยปุ๊บนี้ก็เลื่อนติดมาตรงนี้มันมันกระแทกตลอดเวลามันเลยหัก นะครับผมเลยเปลี่ยนเป็นเหล็กซะ จบยาวๆนะครับตอนนี้ก็ซื้อแก๊กกับลูกซัดกันไปเลยนะครับนอกจากยางเสื่อมสภาพค่อยมาเปลี่ยนกันนะครับผมอ่ะใส่กลับเข้าไป ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บกดลงไป นะครับแล้วก็กดลงไป อู้จะแข็งแข็ง ปึ๊บ เวลาใส่ตัวของอ่า ดับเบิลยู อี นะครับให้เอานิ้วเนี่ย ให้เอานิ้วดันในตัวไอ้นี่ก่อนพลาสติกที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย หรือบูทรองเขาเนี่ยนะครับ จับแบบนี้นะครับ ดันลงแบบนี้แล้วยัดเข้าไป นะปึ๊บแล้วยันแล้วใส่กลับแต่ถ้าเป็นพวกสิบเก้า สิบเจ็ด สิบแปดอะไรอีกอะพวกตระกูลก๊อกที่มันไม่ได้ยาวขนาดเนี้ยไม่ต้องนะครับเพราะว่าเขามีระยะด้านหน้าเพื่อจะให้พ้นออกไปนะครับแต่ด้วยความที่ตัวเนี้ยถ้าเราแทงเข้าไปเลยเนี่ยไอตัวหมุดไอตัวแกน guide rod เนี่ยมันจะไปกระแทกกับตัว ไอเขาเรียกว่าอะไรอะไอตัวบอลไอสไลด์อะครับพอมันขูดปุ๊บมันไม่เชิงขูดหรอกมันติดแล้วมันท่านจะไปขืนลงอะมันไม่ลงนะครับต้องใช้วิธีนี้คือยืดออกไปแล้วแหยงเข้าไปก่อนมันจะได้ไม่ติดแล้วเราค่อยกดลงนะวิธีนี้นะ นะครับอ่ะประกอบกลับเข้าไป โอเค reset นะครับ อ่าเช็ดนะครับเช็ดไปเช็ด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 นะครับ เช็ดเรียบร้อย อย่าลืมนะครับบีบีกันเรื่องความดูแลสารหล่อลุ่งหล่อลื่นนี่สำคัญนะเหมือนปืนจริงเลยนะครับ แต่ปืนจริงจะหนักกว่าเพราะว่าถ้าปืนจริงถ้าเราเก็บไม่ดีดูแลไม่ดีสนิม ส่วนบีบีกันถ้าเราดูแลไม่ดีก็แม็กรั่วครับ <laughs> นะครับ อย่าลืมครับเก็บบีบีกันเนาะอัดแก๊สด้วยนะครับถ้าไม่อัดแก๊สคาไว้เดี๋ยวรั่วนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเออแล้วก็นี่แล้วส่วนใหญ่ จี สามสี่ เนี่ยเขาชอบให้มาเป็นตัวคันแขวนสไลด์แบบนี้ นะครับเป็นแบบเพชรซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ใช้นะให้ใช้วิธีการดึงสไลด์เอานะครับ โอเคไหมไปดูการทดสอบกันดีกว่าครับ โอเคครับ <coughs> โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว ดับเบิลยู อี Glock สามสี่ ตัวสีเงินนะครับซึ่งเป็นหนึ่งตัวที่ ที่ผมพูดไปว่ามันเพิ่งเปิดตัวใหม่มาได้ไม่นานนะครับตัวนี้สภาพสวยมากนะฮะ โอเคมานะครับอัดแก๊สกันนะครับแก๊สที่ผมใช้วันนี้ก็เป็น สิบสอง เค จี นะครับใส่ไปเลยนะ ผมกดค้างแล้วหกถึงสิบวินาทีประมาณตอนนี้ผมคาแก๊สไปหน่อยแต่ถ้าแก๊สหมดมันต้องเติมนานกว่านี้แต่อย่างที่บอกครับปืนไอ้แก๊สรุ่นใหม่เนี่ยมีซิลิโคนในตัวนะครับไม่ต้องเอาออกนะครับผมแต่ก็อย่าอัดไว้จนเต็มนะนะครับ อ่ะใส่ลูกนะครับ เหมือนเดิมนะครับสามนัดแรกจะเป็นลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ เพื่อวัดความแรง ที่เหลือจะเป็นลูก ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เดี๋ยวใส่เรียงให้มันสวยๆกันนะครับ จะได้ใส่ได้เยอะๆนะ โอเคเรียบร้อยนะครับแม็กส่วนใหญ่บีบีกันอ่ะมันบรรจุได้ยี่สิบห้าแต่ผมแนะนำให้ใส่สิบห้านะครับ ไม่ สักสิบห้าไม่เกินยี่สิบแล้วกันเพราะว่า กันสปริงมันล้าเร็วนะครับผมเราเลือกที่จะใส่น้อยๆหน่อยนะครับแต่นี่ผม test ยิงอาจจะใส่เยอะนะครับผมก็ใส่ประมาณสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบพอดีผมใส่ยี่สิบเป๊ะๆนะครับ ส่วนใหญ่จะยี่สิบอ่ะถ้าดูง่ายๆก็คือถ้าจะใส่ยี่สิบอ่ะให้ตัวดันลูกเนี่ย มันเกินตัวเนี้ยมาหน่อยหนึ่งนะครับหรือลูกจะอยู่ประมาณนี้เวลาเราคว่ำแม็กเวลาเติมลูกนะครับเพราะตรงนี้เป็นช่องเติมลูกนะดูง่ายๆนะครับ อ่ะ วัดความแรงกันนะครับ สามหกแปด สามหกเก้า สามหกหกนะครับสี่นัดนี่ว่า เอาไม่ขึ้นแล้วทีนี้นะครับ สามร้อยหกสิบ แรงนะบวกกับแก๊ส สิบสอง เค จี นะครับแต่ <coughs> ถ้าให้ผมแนะนำ นะครับถ้าให้ผมแนะนำถ้าตัวนี้อยากแรงขึ้นอีกนิดนึงเกือบเกือบเกือบแตะสี่ร้อยแล้วกันนะครับก็คือใส่ท่อรีด หกจุดศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็เปลี่ยนยางจับลูก อีกสักหน่อยเพื่อให้มันคุมลูกอยู่นะครับบางทีปืนแรงดันสูงคือท่อ เอาผมอธิบายง่ายๆก่อนว่าทำไมปืนพวกปืนสั้นเนี่ยมันถึงไม่ค่อยแนะนำผมไม่แนะนำพวกอัพความแรงชุดลมนะครับเพราะว่า เรายิ่งอัพความแรงตรงชุดลูกสูบเนี่ยแรง recoil ที่มันหนักขึ้นนะครับมันจะผลักสไลด์ให้มันถีบกลับแรงขึ้นข้อเสียคือสไลด์มันจะแตกง่ายนะครับพวกนี้มันไม่ใช่เหล็กนะเป็นโลหะนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ทนทานขนาดนั้นนะครับผมนะแต่ถ้าจะอัพความแรงเนี่ยคือถ้าใส่ท่อรีดกับยางเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เอฟ พี เอส นะครับแต่พวกตัวสั้นๆนะผมไม่ไม่แนะนำนะเพราะว่าต่อให้ใส่แล้วความแรงมันขึ้นไม่มากเพราะว่า บี บีกันเนี่ยความแรงขึ้นอยู่กับความยาวของท่อด้วยมีส่วนนะครับบวกกับถ้าอ่าถ้าเป็นปืนสั้นนะปืนยาวไม่เกี่ยวนะครับเอ้ยปืนยาวก็เกี่ยวเพราะแล้วก็พวกชุดลมอะไรด้วยต่างๆมีส่วนหมดเมื่อพวกปืนสั้นแก๊สยาวแก๊สนะครับถ้าอยากเพิ่มความแรงก็เปลี่ยนท่อรีดเปลี่ยนยางจับลูกใหม่นะครับก็จะเพิ่มได้เยอะพอสมควรนะฮะ จะว่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ได้เลยนะครับโอเค ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันนะครับ โอเคมาเมื่อกี้ผมพูดลอง test เนาะอันนี้ทดสอบความแม่นยำ นะครับผมเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนครับระยะโดยประมาณ อันนี้สิบห้าเมตรนะครับผมมาดูกันว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับ ลำกล้องยาวๆนี้ผมว่าไม่น่าพลาด เดี๋ยวต้องกิฟต่ำนะครับลืมไปว่ามุกนี้เขาทำไม่เหมือนปืนจริงนะ อ่าถือว่าแม่นพอใช้ได้ นะครับต่อไปก็ดูระยะ สิบเมตรนะครับ โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนครับระยะโดยประมาณสิบเมตรนะครับผมก็มาดูกันว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับแต่สิบเมตรผมว่าสบายนะครับพวกปืนหน้ายาวๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวกิบหลบนิดนึงฮะเดี๋ยวโดนคันแขวนสไลด์นะครับ อ่า ยิงได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหา โอเคไหมยิงได้ปกติครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าผมกิฟสูงเกินไปนะครับและตรงนี้เป็นเหลี่ยมแบบสามเพชรไอ้ไม่สามเพชรแบบตะแบบเพชรนะครับก็คือมันสำหรับปลดแต่จริงผมก็ไม่ให้ใช้แหละเพราะว่าบีบีกันเนาะนะครับก็รู้ๆกันอยู่ตบมากๆขูดมากๆมันก็ เรียกอะไรมันสึกนะมันสึกดึงเอาดึงเอานะครับสะดวกสะดวกแล้วก็ save อุปกรณ์ของเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมพวกการลงน้ำมันนะครับทำความสะอาดนะครับสำคัญนะบีบีกันถ้ายิ่งแห้งๆเนี่ย คือบีบีกันที่ ลูกค้าส่งไม้ซ่อมบางตัวเนี่ยเออมีอยู่ตัวสภาพหนักมากนะครับลืมถ่ายคลิป เสียดายนะฮะสภาพโคตรหนักเลยนะครับคือเก็บนานมากฝุ่นเฟินข้างในนี่แบบ กระจุย นะฮะล้างออกมาทีโอ้โหนึกว่า นึกว่าอยู่ในดงขี้เลนนะฮะคือแบบ โอ้โห เขียวปัดนะครับเขียวจนดำนะฮะฝุ่นนะครับผมโอ้โหแบบหนักมากดีผมบอกลูกค้าลูกค้าบอกว่า เกือบยิงแล้วนะครับเพราะว่าเขาเขาบอกเขาซื้อแก๊สไปแล้วนะครับผมก็ถามว่าปืนเก่าไหมเก็บไว้นานหรือยังนะครับเขาก็บอกว่าขอซื้อแก๊สไปลองก่อนถ้า มันยิงได้เดี๋ยวมาซ่อมสรุปแล้วโชคดีครับเขามีสองแม็กแม็กรั่วทั้งคู่นะครับก็เลยไม่ได้ลองก็เลยมาซ่อมโอ้โหบอกเลยว่า ฝุ่นเขอะมากถ้าเขาเสียบยิงนะผมบอกเลยว่ามันจะยิงได้ไปสักพักหนึ่งครับแล้วต่อไปเนี้ยพอมันไม่มีน้ำมันเลยเนี่ย มัน feel เหมือนไม่มีสารหล่อลื่นเลยเนี่ยอุปกรณ์ภายในที่มันแห้งอยู่แล้วเนี่ยมันจะพังค่อนข้างไวมาก นะครับมันอาจจะอยู่กับเราได้สักพักหนึ่งจะคำว่าสักพักหนึ่งพอแรงเสียดสีมากๆเข้า สังเกตง่ายๆครับคือถ้าเรา ยิงแบบปืนแห้งๆเนี่ย ความหนักของสไลด์จะเยอะขึ้นความฝืดของสไลด์จะมากขึ้น นะครับแล้วก็ถ้าเราลงน้ำมันปุ๊บอัตราการหล่อลื่นเนี่ยมันจะต่างกับราวฟ้ากับเหวเลยนะ นะครับคือสารหล่อลื่นเนี่ยมันช่วยทำให้ลื่นขึ้นบวกกับอุปกรณ์ตามการใช้งานจะยืดอายุได้มากขึ้น แรงเสียดสีก็จะน้อยลง นะครับนั่นแหละสำคัญมากสำหรับพวกสารหล่อลื่นนะครับผมปืนใครเก่าๆบีบีกันใครเก่าๆนะครับอย่าเพิ่งเก็บไว้นานนะจนฝุ่นจับไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นแก๊สหรือไฟฟ้านะครับถ้าเป็นแก๊สน่ะมันดูแลง่ายนะครับเพราะว่าเราถอดสไลด์อย่างน้อยฉีดซิลิโคนล้างแบบคร่าวๆก่อนเหมือนที่ผมสอนต้นคลิปอ่ะอันนั้นคือสไตล์เด็กขี้เกียจแบบที่ผมสอนเลยอันนั้นอาจจะง่ายมากนะครับจะง่ายสุดๆแค่ฉีดล้างฉีดล้างให้มันไหลลงมาทั้งหมดนะครับแล้วค่อยเคลียร์ใหม่อีกทีนึง นะครับพอเราฉีดล้างหมดแล้วเราค่อยใส่สไลด์กลับแล้วก็ดึงชัก test ยิง test ยิงเสร็จแล้วใส่แม็กใส่ลูกยิงเลยได้นะครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องซิลิโคนจะฟุ้งเข้าไปในลำกล้องในท่อในนะครับฉีดไปเถอะแต่ยิงเคลียร์สักพักมันก็ออกหมดนะครับแต่ช่วงประมาณสักห้าหกนัดแรกอาจจะไม่ค่อยแม่นหน่อยนะครับเรียกมันลื่นมันลื่นนะครับ <laughs> นะโอเคนะครับผมอันดับต่อไปนะครับเราแม็กออกนะครับผม แก๊สในแม็กก็คาได้เลยครับแก๊สรุ่นใหม่ๆมีซิลิโคนในตัวนะจ๊ะแต่ ย้ำนะครับว่าอย่าอัดเต็มนะครับผมถ้าสมมุติว่าเนี่ยผมยิงไปละยี่สิบนัดนะครับยี่สิบนัดเนี่ย แก๊สเนี่ยอยู่ในปืนเนี่ยคือโดยปกติแล้วนะครับเราเติมแก๊สหนึ่งครั้งจะยิงได้ประมาณหนึ่งแม็กครึ่งนะครับผมก็คือแก๊สในแม็กเนี่ยก็เหลือพอสมควรที่จะ มีเนื้อที่ให้เขาขยายตัวและหดตัวนะครับไอ้หดตัวไม่กลัวครับผมกลัวตอนขยายตัวถ้าเขาขยายตัวเนี่ยคือช่วงอากาศร้อนจัดๆทำให้แม็กระบวมถ้าเราอัดจนเต็มคือไม่เหลือเนื้อที่ให้เขาที่จะขยายตัวเลย นะครับผมเดี๋ยวแม็กมันบวมนะกรณีเคสแม็กบวมมาค่อนข้างเยอะนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นเก่าๆซึ่งเฟรมรุ่นเก่าๆมันไม่ได้แข็งแรงทนทานเท่ารุ่นใหม่ๆนะครับรุ่นเก่าๆก็หลักประมาณเกือบสิบปีอ่ะ <laughs> นั่นแหละครับ คือมันบวมนะ ก็พอเข้าใจได้เพราะอายุตามการใช้งานของเขานะครับ แล้วบวกกับเก็บไม่ดีด้วย ทำให้พวกอุปกรณ์อ่าพวกอ่าอ่าอุปกรณ์เรามันเสียหายนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ดึงสไลด์ถอยหลังลงนะครับ ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับสำหรับเจ้าตัว Glock ดับเบิลยู อี Bell Army และ อี แอนด์ ซี นะครับอ่า Umarex ด้วยนะครับผมก็อย่าลืม reset ไกนะจ๊ะ ก็คือ ถ้ามือเดียวเราก็ดึงงี้ นิดเดียวนะครับ นิดเดียว ถ้ามือเดียวนะครับ ระยะมัน นิดเดียวแค่นี้ ดึงก็ reset แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น Umarex มันจะต้องเกือบเกือบถึงเหลี่ยมข้อด้านหลังนะครับ เกือบถึงนะเกือบถึงนะ นะครับ โอเคนะครับผม นะประมาณนี้นะฮะแล้วอย่าลืมนะครับ บีบีกันร้านฮอนสากันด้วยนะจ๊ะ โอเคประมาณนี้ครับ ท่านใดครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกันเชิงเทราและ @bkairsoft นะครับผมหรือกดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับผม